แต่พี่ได้กลิ่นเห็ดนะน้องวินเองได้กลิ่นปะ
อืมได้กลิ่นเหมือนกัน
ได้กลิ่นเห็ดนะ
แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเท่านั้นแหละ กลิ่น แรง นั่นไง
ไหนไง
ใช่ทาซานไหม
อาซา ก็ขอกราบสวัสดีพี่บ้านนาอาพีเอฟซีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ น้องวินคนเล่นพีนะคนดูก็คลิปนี้นะผมก็จะพาไปหาน้องทาซานนะ ก็ผมก็คิดถึงน้องในวันนี้ก็เลยมาหานะคนดู ก็วันนี้ก็ผมก็ <laughs> ได้มากับพี่แฟรงค์นะคนดูมาเป็นแบบ
สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็พาน้องวินมาหาน้องทาซานกับพี่ยมนะครับไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่าผมทีแรกผมว่าจะมากับน้องวินสองคนนะวันนี้น้องดอกไม้เขาเลยอยากขอมาด้วยนะครับก็เลยแบบพามาด้วยครับผม
เอา มาน้องต้นไม้ สวัสดีค่ะ
แล้วก็เพื่อที่ความปลอดภัยเนี่ยน้องเนี่ยยังดื้อเนี่ยพวกเราต้องถ่ายคลิปกันก็เลยแบบพาน้องใหม่มาด้วยนะ
ครับน้องไม้มา
ให้น้องใหม่มาดูแลน้องดอกไม้ด้วยนะครับผม
ก็สวัสดีจากน้องใหม่นะครับทุกคน
ครับก็วันนี้ก็มาเป็นครอบครัวนะเพราะว่าเหมือนแบบ ก็อยากแบบจะได้เจอหน้ากันร่วมหน้าร่วมตาใช่ไหมพี่ก็ทุกคนไปเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะไปหาน้องทาซานกันเลยไปครับผม
ไป
ไปครับทุกคน
ก็ทุกคนครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูรองเท้าน้องดอกไม้ดอกไม้ไหนดูรองเท้าดิ นี่นะฮะ ผมให้ใส่มาเป็นคู่ก็ไม่เอานะชอบใส่มาแบบนี้แปลกนะเป็นไงทำไมชอบแบบนี้เหรอ ชอบแบบนี้ทำไมรองเท้าเป็นคู่ๆไม่ชอบใส่เหรอ
หาไม่เจอพี่หรือหาย
หาย ไป
น่าจะหาย
วันนี้จะมาทำอะไรนะวันนี้เราอยากมาทำอะไร มาเป็นอาคารใช่ไหม เราไม่เล่นน้ำใช่ป่ะเราอ่ะ
เล่นด้วย
เอาเล่นก็นึกว่าไม่เล่น ก็นึกว่าไม่เล่น ที่แท้ก็เล่นนะฮะ
โอเค
โอ้น้ำเริ่มใสแล้ว จากที่ฝนตกมาหลายอาทิตย์มากแฉะมากมาก
ใช่
น้องดอกไม้ลูก
ได้ข่าวว่าเห็ดขึ้นด้วยพี่
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆช่วงนี้เห็ดโคนขึ้นนะ
ใช่
มันลึกหนึ่งป่ะ
ผม ขับผ่านมาทางผมขับ
นี่คนดูมา เล่นน้ำนะ เล่นน้ำ โอ้น้ำยังเย็นเลยพี่ โคตรเย็น
5 โมงแล้ว เย็นจ้ะ
โหพี่น้ำยังเย็นเลย
เย็นนะ น้องดอกไม้หนูจะเล่นน้ำไหวเลยลูก
อ๋อทุกคน
ไหว
ถ้ากล้องดิ้นก็จะต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะ
แต่น้ำแช่เย็น
โห
หนาว
เฮ้ย
แฟนไม่ห้ามอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
หมาคิดอะไรก็ไม่รู้นะ
โอ้หนาวจริงพี่นะ
หนาวดิโคตรหนาวเลย
ไม่ ไม่สบาย
เดี๋ยว ทำไมวันนี้พี่ยมกับน้องทาซานไม่มาวะ
ไม่รู้มัน
อันนี้รอยเท้าใครลูก รองเท้าหนู พี่ยมกับน้องทาซานไม่ไปดูข้างในมั้ย ไปดูปะ
น้ำแรงครับพี่
ดอกไม้ขาหนูรอตรงนี้ได้ไหมลูกอยู่กับพี่ใหม่นะอยู่กับพี่ใหม่น้องใหม่ดูด้วยนะ
โอ้โห
น้ำโคตรเย็น
น้ำโคตรเย็นนะพี่
สดชื่นเขาเรียก ดอกไม้อย่าเพิ่งสนนะลูกน้ำมันแรงนะ เล่นดินไปก่อน
ทุกคน น้ำโคตรแรงนะ
อะไรนะ
หนาวด้วย
หนาวเพราะว่าน้ำแรงต่างหาก
อ๋อ
น้องวินเราจะเดินได้บอกตรงเนี้ย
ไม่รู้เลยพี่
น้ำมันแรง
น้ำโคตรแรงเลย
ตอนนี้ก็หน้าหนาวก็เริ่มเข้ามาถึงเรื่องนะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็หน้าหนาว
โหพี่น้ำแรงจริง
แรงไม่ว่าน้ำลึกด้วย
ใช่ ผมต้องพากางเกงแล้วนะ
นี่นะ มันเดินลื่นนี่คือแบบเลยนี่คือส่ง
หืม หืม อ่า คือน้ำอย่างแรงนะคุณดู ลึกด้วยประเด็นอ่ะ คุณดูดิ เออ
เลยน้องวิน
อ๋อ น้องจะอยู่ไหมอะพี่
อะไรนะ
น้องจะอยู่ไหมนะ
อ่ะพี่จะไปรู้เหรอพี่ก็มาพร้อมเอง เองว่าอยู่ปะล่ะ
ผมว่าไม่รู้เหมือนกันปกติน้องจะมาเล่นน้ำ
เองก็ยังไม่รู้พี่ก็ไม่รู้
มีแต่คนเรียกร้องให้มาหาน้องทาซานนะ
ใช่พี่
เดี๋ยววันนี้ผมจะลองชวนน้องทาซานดิ ไปอยู่กับผมไหมกับพี่โยมอ่ะ
ไปเที่ยวบ้านไง
อืม ไม่ได้ไปเที่ยวบ้านไปอยู่อ่ะ
นอนจะอยู่ไหม
ไม่อยู่ที่ แสดงว่ายังไม่ลงมาแน่ๆเลย
ใช่พี่
ยังไม่ลงมา เขาบอกว่าเห็ดออกนะทีนี้
ใช่
ไปส่องดูเห็ดใหม่ปะ
ตรงไหนอะ
ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวน้องทาซานก็น่าจะลงมา
เฮ้ย เฮ้ย มองเห็นนะ
มีเห็ดออกด้วยนะ ผมมาดูเห็ดนี่
ใช่พี่ เห็ดไหม
เห็ดเห็ดเห็ด
เออใช่พี่
เห็ดปะ
ใช่ใช่เห็ด
เห็ดอะไร
อะไร เห็ดเมาอ่ะ
เห็ดเห็ดมา ก็เห็ดแหละเห็ดทอง แต่มันเป็นเห็ดเมา
เป็นเห็ดเมา
มันไม่ใช่เห็ดที่เขาทานกัน เมื่อก่อนนี้แถวนี้เป็นแหล่ง เห็ดของน้องแฟรงค์เลยนะ
ใช่พี่
คือน้องแฟรงค์มาแถวนี้เมื่อก่อนอะเจอเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้หาเลย
เจอพี่
นะ
ไม่เจอ
ไม่เจอ ยังไม่ทันเดินเลย
รู้ว่ามีคนมาหาเห็ดหมดแล้วมั้ง
น่าจะมีคนมาหา พี่ก็ไม่ได้ นี่หรอก
อ๋อ
ยุงก็เยอะด้วย
เยอะจริงพี่
เนี่ยเมื่อก่อนพี่มาขุดเห็ดตรงนี้ มันโคตรเยอะ
นี่เหรอ
ใช่แถวเนี้ย เนี่ย
แต่วันนี้
ทุกคน เมื่อก่อนผมมาขุดเห็ดตรงนี้เยอะนะ เยอะมากๆน่าจะมีรอยคนมาแล้วล่ะ เนี่ย มีแล้ว ไม่รอดหรอก
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ดิพี่
เสียงเหมือนน้องทาซานเลยวะ
ใช่
ใช่ปะ
จริงยังเหมือนเลย
เสียงเหมือนไหม นั่นเสียงโคตรเหมือนเลย
ใช่ แต่ไม่รู้ว่าใช่น้องไหม
เอาวินเราจะกลับไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้
อ๋อพี่
ไปแล้ว ไม่ได้เดินหลงในป่านะ แต่ไม่หรอกใกล้ๆเอง
ใช่ได้ยินเสียงน้ำอยู่
ได้ยินเสียง
อ้าย กล้องก็อาจจะดิ้นหน่อยนะคนเดียว
อะไรวะพาเดินไปไหนวะเนี่ย
อ้าวไม่รู้พี่ไหมล่ะ
อ้าวพี่ก็พาเดินไปไหนไม่รู้
พี่เห็ดปะ
ไหน
นั่นน่ะขาวๆเนี่ย
ขาวๆเนี่ย
เออเห็ดเมาปะ
เห็นเมา
เนาะ
ไม่ใช่เห็ดโคน
ไม่ใช่เห็ดหรอก นี่เป็นเห็ดเมามากกว่า
ใช่ เพราะว่าแถวนี้เห็ดขึ้นที่ขึ้นเยอะมาก มันยินไม่ทันคนอื่นหรอก
โอ้คนอื่นเขารู้ทันนะพี่นะ
รู้ดิ หนึ่งเขารู้ทันเขาก็รีบมาเลยแหละ แถวนี้มีแบบร้อยเห็ดทั้งนั้น เมื่อก่อน เอาไม่น่าเจอเห็ด เสียงเหมือนมีคนเล่นน้ำเลยว่ะ ไม่ใช่น้องทาซานอ่ะ
ผมว่างั้น
ทำให้เราเดินขนาดนี้ แต่พี่ได้กลิ่นเห็ดนะน้องวินเองได้กลิ่นไหม
อืมได้กลิ่นเหมือนกัน
ได้กลิ่นเห็ดนะ
แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ กลิ่น แรง นั่นไงใช่ทาซานไหม
ไหนไง ทาซาน
ทาซาน
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
ครับแสดงว่าทาซานแอบพวกเราแน่ๆเลย
ซาน สวัสดีครับ ใช่พี่
ทาซานแอบพี่แฟรงค์เหรอ แอบทำไมเล่าไม่มาพี่แฟรงค์ให้พี่แฟรงค์เดินหา ทาซานเจอเห็ดบ้างป่ะช่วงนี้เขาเดินหาเห็ดกันเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
พ่อหาคิดอยู่คนเดียว
พ่อหาเห็ดอยู่คนเดียว
ใช่
น้องทาซานรู้ไหมเนี่ย
แล้วอยู่บ้านกับพี่โจ
อยู่บ้านกับพี่โยมอ่ะแล้วพี่โยมอ่ะ
พี่โจนอนอยู่
พี่โยมนอน
ใช่
ทาซานมาเล่นน้ำเหรอ
ใช่ครับ
ไป
ทาซานแอบเราอะ
ทาซานแอบพวกเรานะทุกคนร้ายมากเดี๋ยวนี้มีการแอบพวกเราด้วย
ถ้าเดินไปพี่ใหม่ด้วย
ทาซานเจอพี่ใหม่ด้วย
จำนั้น ใช่แล้วก็น้องดอกไม้
แล้วก็น้องดอกไม้ใช่ น้องดอกไม้กับพี่ใหม่ คือน้องดอกไม้เขาจะมาหาพี่โยม อุ้ยเกือบลื่นเลย
เออพี่ดี นี่แหละตรงนี้น้ำลึก
ลึกดิ ทาซานไม่หนาวเหรอ ไม่หนาว ดูดิ ขา
ทุกคนดูทาซานไปนู่นละ
นู่นไง น้องดอกไม้รออยู่นู่น ตา ตา วัน พ่อน้องทาซานไปไหนอ่ะ พ่อน้องทาซานไปไหนอ่ะ พี่แฟรงค์เห็นในคลิปอ่ะพ่อน้องทาซานไม่อยู่บ้านใครก็ไม่รู้บ้านน้าพี่แฟรงค์อ่ะ เห็นไหม
ขาเขาเจ็บ
อะไรนะ
ขาเขาเจ็บ
ขาเขาเจ็บ
ใช่ ถ้าจะโดนยิง
โดนยิง
ใช่
พี่แฟรงค์รู้สึกพ่อน้องทาซานที่กินเหล้าทุกวันเลยว่ะ ดอกไม้ลูกไม่อาบน้ำเหรอคะ มาสิ เล่นเลย เล่นน้ำเล่นน้ำคะยังไง เย็นไหม เย็นไหม บ้านเล่นอะไรอ่ะ ไม่ดี ไปเล่นกับพี่ทาซานไปเดินไปหาพี่ทาซาน เอา พี่แฟงไม่ปล่อยให้หนูจมหรอก พี่แฟงอยู่น้องทาซานมารับน้องดอกไม้หน่อยเร็ว
แล้ว
โอเค
อ่าอ่า
เอาไปแล้ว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 
อ่า
มาแล้ว
ไปแล้ว
เกือบแล้วเกือบไปกับน้ำแล้ว
เดี๋ยวพี่แฟงนั่งตรงนี้ก่อนแล้วกัน เมื่อยจริงๆ ดอกไม้ลูก หนูไปเล่นตรงนั้นก็ได้นะ ทาซาน ทาซาน พาน้องดอกไม้เล่นเถาวัลย์นั้นสิ อะไรอ่ะ บ้านอะไรอ่ะดินเหรออ๋อเฟี้ยงใส่พี่ทาซาน ร้ายนะเราเนี่ย พี่โยมเป็นไงบ้างสบายดีนะพี่โยมอ่ะ
สวัสดี
พ่อก็สบายดี
ก็ไปไหน
อ๋อ
ก็เข้าไปนอนไหนไม่รู้
พ่อไปนอนไหนก็ไม่รู้ทิ้งให้อยู่ในป่าอีกแล้ว อยู่กับพี่โยมสองคน โอเคไปเล่นกับพี่ทาซานไป
จะทานกันที่แท้
อะไรนะ
ทาน
คันก็อาบน้ำสิ น้องทาซานมารับน้องด้วยเร็ว
อ่า
หลายหลายหลาย หลาย ไหลไปกับน้ำ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับว่าทำไมให้น้องดอกไม้ไปกับน้องทาซานคือ น้ำเนี่ยมันไม่ค่อยลึกขนาดนั้นนะถ้าเกิดมีอะไรน้องแฟงไปจับทันแน่นอนอยู่เลยนะ
โอ้ถ้าไม่ใช่พี่ก็พวกผมอะ
เคขึ้นเลยลูกหนูอยากเล่นเล่นเลย พี่ใหม่
พี่หนาว
<laughs> น้องดอกไม้เรียกพี่ใหม่แล้ว
เออนะสัน
เรื่องดีเลย
น้องวินไม่สนใจเล่นน้ำเหรอ
ไม่พี่ หนาวมาก
ผมก็เล่นไม่ไหวจริงๆนะหนาวมากๆมีแต่น้องดอกไม้น้องทาซานว่าไงคะ
แล้วเดินตก นี่แน่ ก็ บิด แล้วก็ห้าตัว
อ่าอืม
น้องทาซาน น้องดอกไม้อยากเป็นถาวรนะอุ้มน้องหน่อยสิ
น้องดอกไม้นี่ดูอยากเหมือนเล่นน้ำมากเลยพี่
อะไรนะ
น้องดอกไม้เหมือนอยากเล่นน้ำมากเลย
น้องดอกไม้เหมือนอยากเล่นน้ำใช่อยู่แล้วเด็กก็ไม่รู้จักหนาวหรอกน้องวินเนอะ
ใช่พี่
ใช่เด็กไม่รู้จักหนาวหรอกเด็กอ่ะ เขาเนี่ยน้ำเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยนะน้องดอกไม้ยังไม่รู้สึกหนาวเลยอ่ะ ยังอยากจะเล่นน้ำเลย
อืม
เดี๋ยวผมจะให้น้องดอกไม้เล่นน้ำกับน้องทาซาน สักแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมว่าผมจะต้องพาเขากลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวน้องดอกไม้ไม่สบาย
ใช่พี่น้ำโคตรเย็นอ่ะ
เพราะว่าน้ำมันเย็นจัดๆอ่ะ ค่ะ ทาซานเล่นกับน้องดีๆสิ
เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วพี่ ขนาดยังไม่เริ่มเข้าหน้าหนาวบ้านเรายังหนาวเลยนะพี่นะ
เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ทาซาน
ครับ
มาพี่แฟรงค์หน่อยดิ พี่แฟรงค์มีอะไรจะ พี่แฟรงค์มีอะไรจะชวนอ่ะ
ครับ
ดอกไม้ลูกเดี๋ยวหล่นนะ วิ่ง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  หนาวไหมลูก หนาวไหม
ไม่หนา
ไม่หนาวโอ้โหแม่อยู่ตรงนั้นก็ได้ ทาซาน
ครับ
ทาซานไปอยู่กับพี่แฟรงค์ไหม ไปเปล่า
ไม่ไป
ไม่ไป ไปอยู่กับท่านฤาษีไหม
อยู่จ้ะ
ทุกคนดูน้องดอกไม้
ไปอยู่กับท่านฤาษี
ใช่
อ้าวพี่แฟรงค์ชวนไปไม่อยู่บ้านแต่อยากไปอยู่กับท่านฤาษี
ถ้าหนูฉีเก่ง
ใช่ท่านฤาษีเก่ง
โอ้แข็ง ก็จะเป็น
เราไม่หนาวเหรอดอกไม้ลูก
พี่ยงก็จะไปดูกับท่านฤาษี
พี่ยมก็อยากไปอยู่กับท่านฤาษี
ค่ะ
เอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ดอกไม้ลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แฟรงค์จะไปหาท่านฤาษีดอกไม้อยู่บ้านนะคะ
พรุ่งนี้ตาตาจะออกเดินทางด้วยใช่ไหม
โอเคไหม
พี่แจ๊ค
หนูไปไม่ได้ค่ะมันในป่านะ
พี่แดงครับ
ไม่ใช่
วันนี้ตาตาออกเดินทางด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็พี่ดม
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แฟรงค์จะพา กลับไปบอกพี่ยนต์ด้วยนะ พรุ่งนี้
แฟนในนี้ชูบู
สบู่ไหนไหนถูกสบู่ โอเค
ไม่ใช่เนี่ย
นี่ดูสบู่
พี่ชาชาอยู่นี่
ในสบู่ไปถูไกลๆหน่อยดิใกล้กล้องโอเคทาซาน
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าๆไปหาพี่แฟรงค์ที่บ้านเลยนะ
ครับ
เช้าๆเลยเดี๋ยวพี่แฟรงค์จะพาเดินทางไปหาท่านฤาษี
ฮัลโหลสี่
โอเคครับ
ไปเที่ยวหาท่านฤาษี
ถ้าตามไปดูเลยครับ
พี่ผมว่านะ
ไปอยู่เลยไปอยู่ไม่ได้น้องทาซานไม่เป็นห่วงพ่อเหรอ
พี่ผมว่านะพี่ยมนี่อยู่ได้ทุกที่อ่ะ
พ่อไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะ
อ๋อพ่อไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะตอนนี้
ใช่
นะพี่แฟรงค์อะนะ
ใช่
งั้นก็ไปอยู่กับพี่แฟรงค์ก่อนก็ได้
นะ
หรือว่าไปอยู่กับฤาษี เอาไงให้เลือกไปอยู่กับพี่แฟรงค์หรือว่าไปอยู่กับท่านฤาษี
<laughs> เราทานคิดละ
คิดคิดคิด
ที่ไม่ตอบเลย
คิดไม่ออก
ถ้าไปอยู่กับพี่แฟรงก์ก็แต่พี่ยงก็จะวุ่นวาย
อืม
ถ้าไปอยู่กับพี่ ท่านฤาษีก็
แต่ท่านฤาษีบอกท่านฤาษีเอาอยู่นะ เอาไง
แต่ทาสีก็โหดเหมือนกันนะพี่
ท่านฤาษีก็โหดนะน้องทาซานน้องทาซานอย่าดื้อนะ
ดื้อก็โดนตีอ่ะ
ท่านฤาษีท่านโหดนะ
จะได้
เห็นเป็นคนอย่างเงี้ยแต่โหดนะครับ
เห็นท่าน
ต้องไปตามพี่ยมอีก
เดี๋ยวไปถามพี่โยมอีก
ทางหนึ่ง ใช่เพราะพี่ยมจะไปอยู่กับ
เอางั้นถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แฟรงค์พาไปเที่ยวเฉยๆก่อนก็ได้
โอเค
ไปหาท่านฤาษี
โอเค
โอเคไหมอ่ะ
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวพี่แฟรงค์จะพาไปหานะ
โอเค
อย่าลืมกลับไปบอกพี่โยมนะ
โอเค
เนี่ยน้องดอกไม้มาหาเนี่ยน้องดอกไม้ผิดหวังมากเลยอ่ะ ไม่ได้เจอ
ไม่เจอ
แล้วพี่ยม
พี่โยมเนี่ย
พ่อ
ก็จะไปอยู่
นี่ไงพี่แพ้ชาเสร็จแล้ว
พี่ยมก็ไปแล้ว
เสียใจไหมลูกมาแล้วไม่เจอพ่อ
เสียใจ
เสียใจเหรอคะ
ที่น้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อก็ไป
<laughs>
ไม่เอาลูกอย่าไปเฟี้ยงใส่พี่ทาซานไม่ดีขอโทษพี่ทาซานยัง
อะไร
ขอโทษค่ะ
โอเค
ครับ
เราทำผิดเราต้องขอโทษนะคะ
พี่ชาชาเต้นบ้านหนู
เราเป็นเด็กลูกเราทำไม่ดีเราก็ต้องขอโทษนะ
อันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะพี่นะ
อืม
ไอ้ชายลุงตัด
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำไปหา
ไป น้องดอกไม้อาบน้ำให้สะอาดลูกเดี๋ยวพี่แฟรงค์จะพากลับแล้วหนาว
เดี๋ยวจะไป 5-6 โมงเช้านะ
ใช่ไปหาพี่แฟรงค์เช้าๆนะ
เดี๋ยวเราไปที่ท่านฤาษีประมาณ
ล้างมือล้างไม้สะอาดลูก
ไหน
ล้างมือล้างไม้ล้างขาสะอาดนะคะ
พี่แจ็คเราจะไปหาไปท่านไปถึงท่านก็จะเป็น7 โมง8 โมงใช่ไหม
ไปถึงท่านฤาษีน่าจะประมาณเที่ยงๆหน่อยๆอ่ะ
เที่ยง
โอเค
โอ้เดินทางไกลนะพี่เนาะ
อืม สะอาดยังลูก
อาจารย์อย่าไปเล่นดิ
ล้างรองเท้าด้วยค่ะเล่นดินอีกแล้วดู
ดูทุกคนดู
พูดยังไม่ทันอะไรบอกจะพากลับแล้วไปเล่นดินแล้วดอกไม้ลูกไม่เอาแล้วหนูหนาวลูกเดี๋ยวหนูปอดชื้น
ไปลุกขึ้นไปน้อง
ไปเอารองเท้ามาล้างไปลูก รองเท้าดีๆก็ไม่ใส่ ดูรองเท้าดีๆไม่ใส่ชอบใส่รองเท้าอะไรก็ไม่รู้ ไปไม่เอาไม่ทาหน้าค่ะเดี๋ยวกลับไปถูสบู่ที่บ้านนะ
ถ้าจะทำทางจะล้างตัวให้
ไปให้พี่ตาสาล้างตัวให้ไป
เอามือมา
ข้างหลังด้วยทาซาน ข้างหลังอะ หนาวไหม
ทาซาน
สวัสดีพี่ทาซานยัง เราจะกลับกันแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทาซานดูแลตัวเองด้วยนะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายพี่วี
ทาซานดูแลตัวเองด้วยนะ
กลับก่อนนะ
ครับผม
ทาซานบ๊ายบายน้องดอกไม้บ๊ายบายน้องทาซานก่อน
แล้วก็จะเล่นน้ำรอ
อ๋อ จะเล่นน้ำรอพี่ยมก่อน
น้องดอกไม้ไปแล้ว
ก็ต้องกลับก่อนอ่ะ
แน่เพื่อพี่ยมลงมาช่วง
โอเค ดอกไม้ลูก
ไป
ตอนนี้ตอนไหนเนี่ย
โอเคทุกคนยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาน้องทาซานกับพี่ยมเนี่ย
ไปน้องดอกไม้ไป
โอเคไปทุกคนไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ไปทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม